สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth นะคะ วันนี้หมวยธนวันปนโชติจะพาท่านนักลงทุนทุกท่านนะคะ มารู้จักสูตรลับในการเลือกหุ้นค่ะ ของเซียนหุ้นชื่อดังคุณซันกระทรวงจารุศิระนะคะ เขามีเคล็ดลับในการเลือกหุ้นทั้งหมด 6 มิติด้วยกันค่ะ จะมีอะไรบ้างไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณซันกระทรวงแล้วค่ะ คุณซันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สูตรลับเลือกหุ้นสไตล์คุณซันกระทรวงหลายคนอยากรู้มากนะคะ ว่าพี่ซันเนี่ยนะคะมีเคล็ดลับในการเลือกหุ้นทั้งลงทุนแล้วก็เทรดยังไงบ้างสำหรับข้อแรกที่มีความสำคัญมากๆเลยเนี่ยพี่ซันให้น้ำหนักอะไรบ้างคะ
ครับก็ ผมดูหลายส่วนประกอบกันครับ หลักๆแล้วถ้าเป็นแค่เรื่องเทรดเนี่ย ผมอาจจะเลือกหุ้นที่กราฟสวยนะครับเป็นขาขึ้น นะครับเพราะว่าเทรดเนี่ยบางทีผม day trade บางที ซื้อตอน 10 โมงขายตอน 10 โมงครึ่งหรือบางทีซื้อตอนบ่าย 3 โมงครึ่งขายตอนบ่าย 4 โมงครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆถ้าเป็นการเทรดเนี่ย ผมก็จะใช้เรื่องของกราฟเป็นหลักนะครับไม่ได้ดูในมิติอื่น
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวไหนที่ผมต้องการจะลงทุนหรือ ต้องการใช้เงินจำนวนมากเนี่ยเข้าไปซื้อผมจะดูอยู่ประมาณ6ข้อนะครับต้องสแกนผ่าน6ข้อเรื่องแรกก็คือเรื่องของ fundamental หรือปัจจัยพื้นฐานทางธุรกิจนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของ fundamental เนี่ยผมดูทั้ง ด้านที่เป็น qualitative analysis นะครับก็คือปัจจัยเชิงคุณภาพ นะครับ แล้วก็ด้านที่เป็น quantitative analysis ก็คือปัจจัยเชิงปริมาณ ดูเรื่องของรายรับดูเรื่องของค่าใช้จ่ายดู ROA ROE ดู gross profit margin ดู net profit margin แล้วก็ผมจะให้ความสำคัญกับ บริษัทที่มีความสามารถในการทำกำไรที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ากำไรสามารถเติบโตได้เนี่ยด้วยพื้นฐานของธุรกิจด้วยการขายสินค้าของธุรกิจไม่ใช่ one time gain ไม่ใช่การชนะคดีไม่ใช่การขายสินทรัพย์เนี่ยผมจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษ นะครับ ส่วนข้อ2เนี่ย ก็แน่นอนครับผมเป็นสายเทคนิคก็จะใช้เรื่องของกราฟเทคนิคเป็นหลักครับ
ค่ะ
หุ้นที่ผมจะให้ความสำคัญมากๆก็คือหุ้นที่กราฟเนี่ยเพิ่งเริ่มเป็นขาขึ้นนะครับ ก็คือเพิ่งเริ่มเป็นขาขึ้นเนี่ยก็คือในเชิงทฤษฎี Dow Theory เนี่ยก็คือไม่ทำ low ใหม่ นะครับมีการยก low ขึ้นมาและสามารถ break high ขึ้นไปได้ แล้วถ้าเกิด เราใช้เรื่องของทฤษฎี Elliott Wave เข้ามาประกอบเนี่ย ผมชอบที่จะซื้อหุ้นที่มันเป็น ต้น wave 3ก็คือขาจบของ wave 2และทำ wave 3ขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยผมจะให้ความสำคัญเพราะว่าผมมองว่าโอกาสที่จะได้ upside gain ไกลๆมีค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
ส่วนข้อ3เนี่ยผมก็จะดูผู้ถือหุ้นครับผู้ถือหุ้นใหญ่ ในส่วนของผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยผมก็จะดูเรื่องของอย่างแรกเลยนะครับที่ต้องดูคือเรื่องของธรรมาภิบาลนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าผมไปซื้อหุ้นที่ผู้บริหารไม่มีธรรมาภิบาลเนี่ยผมมองว่าถ้าซื้อเยอะมันเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับ อย่างที่2เนี่ยผมดู free float ครับก็คือถ้าผู้ถือหุ้นใหญ่ยังถือหุ้นตัวนั้นอยู่เยอะ ในระดับประมาณเกิน 60% เนี่ยผมรู้สึกว่าหุ้นตัวนั้นค่อนข้างปลอดภัย แต่ถ้าหุ้นตัวไหนเนี่ย free float มันถูกกระจายไป แบบถือคนละ 5% 3% เนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ครับ ส่วนข้อ4เนี่ยผมดูเรื่องของ story ในอนาคต ผมคิดว่าบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเติบโตแบบ organic growth ส่วนใหญ่แล้วก็เติบโตหลักๆก็ประมาณสัก 10% ไม่เกิน 20% แต่ถ้าเกิดบริษัทไหนที่มี business model ที่เป็น mega trend business model ที่น่าสนใจนะครับพวก digital transformation หรือว่าพวก EV พวกอะไรที่มันเป็น mega trend จริงๆเนี่ยผมก็จะให้น้ำหนักเป็นพิเศษครับ
ค่ะ
ส่วนที่5เนี่ยผมก็จะดูเรื่องของ นิสัยของหุ้น นิสัยของหุ้นเนี่ยต้องเรียกว่าเราจะต้องใช้เรื่องของการ สังเกต การเคลื่อนที่ของราคาผมจะบอกว่าหุ้นบางตัวเนี่ยอย่างเช่นสมมุติผมซื้อ10บาท ปรากฏว่ามันขึ้นไปถึง15บาทผมก็ไม่ได้ขายเนาะเพราะว่าผมก็คิดว่าผมจะถือไกล แต่เวลามันตกลงมาเนี่ยมันตกจาก15บาทเนี่ยลงมา11บาท ซึ่งมันทำให้ผมคืนกำไรกลับมาเยอะมากจนบางครั้งแทบจะกลับมาที่ทุนเนี่ย ผมก็จะรู้สึกว่าหุ้นแบบนี้ผมเอาไว้เทรดดีกว่าจะไปลงทุนเนี่ยถ้านิสัยของหุ้นตัวนั้นอ่ะมันโหด ผมก็จะเลือกที่จะเทรดมากกว่าเลือกที่จะลงทุนครับ ส่วนข้อ6เนี่ยผมดูบริบทโดยรอบนะครับ องค์ประกอบของตลาดสภาวะตลาดช่วงนั้นเป็นยังไงขาขึ้นขาลงไซด์เวย์ แล้วก็เรื่องของสภาวะอุตสาหกรรมของหุ้นตัวนั้นน่ะ ในอุตสาหกรรมที่หุ้นตัวนั้นน่ะมันอยู่เนี่ย อุตสาหกรรมมันดีไหม ก็เป็นการมุมมองที่มองจาก bottom up ขึ้นไปครับ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเงื่อนไขทุกอย่างมันครบ
ค่ะ
ผมก็จะซื้อค่อนข้างเยอะครับในแต่ละรอบ
ค่ะก็เป็น6ข้อมิติในการเลือกหุ้นนะคะทีนี้กลับมาที่เรื่องของการดูกราฟเทคนิคนะคะซึ่งพี่ซันเองก็ถือว่าเป็นสายเทคนิคพอสมควรนะคะเดี๋ยวเราทำการแชร์กราฟได้ไหมคะว่าวิธีการเลือกหุ้นในเชิงของกราฟเทคนิคเมื่อสักครู่ที่บอกว่าจะใช้ตัวของ Dow Theory ด้วยนะคะ Fibonacci ด้วยนะคะรวมไปถึงหุ้นที่เป็น wave นะคะที่อยู่ wave 2กำลังจะขึ้น wave 3อันนี้อยากจะให้พี่ซันลองแชร์ให้ทางท่านนักลงทุนได้เห็นภาพนิดนึงนะคะว่าเวลาดูนี่เราต้องสังเกตอะไรบ้างคะในตัว indicator ต่างๆค่ะ
คือถ้าจะเอาหุ้นหลักๆเลยครับเดี๋ยวนี้ผมไล่มาจากข้อแรกดีกว่าว่าสมมุติถ้าผมจะเลือกหุ้นตัวหนึ่งมาสักตัวเนี่ย ผมต้องดูพื้นฐานก่อน นะครับ ผมเอาตัวนี้แล้วกัน Gulf Energy Holding นะครับพอดีวันนี้ปิดเต็มแท่งพอดีนะครับ แล้วก็
โทษกันนะคะ
ครับคือถ้าเราดูเนี่ยหลักๆผมจะไปดูในส่วนของ ตัวเลขที่เป็น quantitative อันนี้สามารถดูได้แบบเร็วๆนะครับ เราก็จะรู้ว่าหุ้นตัวนี้เบสของกำไรปีนึงเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
3,000 ถึง 4,000 ล้านนะครับ ผมดู asset 268,000 ล้านหนี้สิน 190,000 ล้านส่วนผู้ถือหุ้น 69,000 ล้าน ซึ่งตรงนี้พอดูปุ๊บผมรู้ว่าไอ้หุ้นตัวนี้ DE ratio ค่อนข้างสูงนะ DE ratio เนี่ยมันประมาณ 2.4 เท่านะครับ แต่คราวนี้สิ่งที่น่าสนใจของกราฟเนี่ยก็กำไรค่อนข้างเสถียร อย่างแรกผมจะรู้แล้วว่ากำไรเสถียรนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของตัว net profit margin ก็อยู่ในระดับที่ถือว่าใช้ได้ก็คือประมาณ 17 เท่า 12 ถึง 17 เท่านะครับ PE แพงต้องยอมรับว่ากราฟเป็นหุ้นที่ PE ค่อนข้างแพงนะครับ อันนี้ผมจะเก็บบันทึกไว้ในใจก่อนไม่ใช่ว่าดูแค่นี้แล้วผมจะไปซื้อนะ เงินสดที่อยู่ในมือเหลือค่อนข้างเยอะประมาณ 15,000 ล้าน ROA ประมาณ 5.6 ต่ำไปนิดนึง ROE 12.46 ก็โอเคพอใช้ได้นะครับ ในส่วนที่2ผมก็จะไปดูกราฟละ ถ้าในส่วนของกราฟเนี่ยหลักๆผมจะไล่ดูกราฟตั้งแต่ time frame ในระดับมัน นะครับเพราะ time frame ระดับนั้นเนี่ยจะทำให้ผมเห็นว่าตั้งแต่หุ้นตัวนี้เข้าตลาดมาเนี่ยมันมี
ค่ะ
movement มายังไงนะครับหุ้นตัวนี้ตอนเข้าตลาดหลังจากปรับราคาพาเนี่ย คือกราฟเนี่ยเคยแตกพามาใช่ไหมครับ2รอบนะครับแต่กราฟเนี่ยเขาจะปรับค่าของการปรับราคาพามาละโอเคเอาเป็นว่าราคาเนี่ยมันขึ้นมาจาก10 บาทแล้วกัน แล้วมันก็เป็นขาขึ้นรอบใหญ่รอบหนึ่งนะครับ ขึ้นไปสูงสุดถึง 40 บาท แล้วรอบนี้มันก็ออกข้างนะครับ มีตอนตกใจตลาดตกใจมีโควิด นี่โควิด เราก็จะรู้ว่าไอ้ที่มันตกใจลงมาแรงๆเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร อันนี้คือตลาดตอนที่เจอเรื่องโควิดนะครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็ออกข้างมา แต่กราฟเนี่ยมันมีความน่าสนใจคือมันสามารถ
ค่ะ
break all time high ได้ครับ
ค่ะพี่ซันดู time frame ตั้งแต่ในช่วงของไทม์ไลน์ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ครับดูตั้งแต่มันเข้าตลาดครับ
ค่ะดูตั้งแต่เข้าตลาดมาแล้วดูแท่งเทียนเป็นหลักหรือว่าใช้ indicator อะไรไหมคะเพราะว่าหลายคนเขาก็ใช้แบบมั่วไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีอะไรใส่จัดเต็มเลย
หลักๆหลักๆจริงๆผมไม่ได้ใช้เครื่องมือเยอะครับ เพราะว่าผมเป็นสายที่ดูประกอบหลายส่วน ดังนั้นเครื่องมือผมพยายามจะทำให้มันง่ายที่สุด
ค่ะ
คืออย่างแรกคือผมดู multiple time frame ก่อน ผมจะไปดูทั้ง time frame month นะครับ ดู time frame week time frame week มันก็ขยายส่วนจาก time frame month มานะครับ มัน break all time high time frame week แล้วก็มาดู time frame day นะครับ ดู time frame day เนี่ย ถ้าอย่างกราฟเนี่ย เวลาผมดู time frame ย่อยเนี่ย ผมก็จะดู time frame ประมาณ 30 เวลาหาจังหวะเข้าเนาะ ว่าจังหวะเข้ามันจะมียังไง เช่น สมมุติว่าเราจะหาจังหวะซื้อในจังหวะ time frame 30 จุดที่มันสามารถยืนเหนือ 41.5 ก็จะกลายเป็นจุดซื้อครับ เพราะมันคือจุดยก low แล้วสุดท้ายหุ้นมันก็ขึ้นนะครับ การดู time frame multiple time frame เนี่ย มันทำให้เราเห็นทั้งภาพใหญ่และภาพย่อย ในหุ้นตัวเดียวกันนะครับ ส่วนถามว่าเครื่องมือที่ผมใช้ถ้าสังเกตนะ ผมใช้ไม่เยอะเลย ผมไม่ใช้ในส่วนของเส้น EMA ครับ EMA ผมใช้ 5 เส้นเนาะ เส้น EMA 5 EMA 15 EMA 35 EMA 89 แล้วก็ EMA 200 ในขณะที่ไอค่าที่ผมประกบเนี่ย ผมใช้ค่า RSI นะครับ ผมใช้ค่า RSI เนี่ย ผมไว้ใช้ดู bullish divergence แล้วก็ bearish divergence แล้วก็ดูว่า จังหวะที่มันเบรกเนี่ย ถ้ามันสามารถเข้าไปอยู่ในโซนของ overbought นะครับ มันจะเป็นหุ้นที่เป็น strong trend หุ้น strong trend เนี่ย คือมันจะวิ่งขึ้นไปแบบแรงๆ ไม่พักนะครับ แล้วบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดผมจะใช้ดูโมเมนตัมเพิ่มเติม ผมก็อาจจะดู MACD บ้างนะครับ MACD เนี่ยต้องเรียกว่า ถ้าจังหวะที่มันตัด signal line แล้วก็ยืนเหนือศูนย์ได้เนี่ย จุดนี้เป็นจุดที่น่าเข้าไปลงทุนเพราะโมเมนตัมขึ้นมาตาม นะครับ ก็ดู MACD ดู RSI แล้วก็ดู price pattern นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะชอบทำให้กราฟมันโล่งๆเข้าไว้ เพราะว่าดู ผมไม่ชอบหน้าจอรกๆครับ เพราะดูหน้าจอรกๆแล้วมันทำให้เรา รกสายตานะครับ แล้วผมก็ พอดูเสร็จปุ๊บ ผมก็รู้ว่าหุ้นตัวเนี้ยหลังจากที่มันสามารถ break high ได้ เบรกจริงๆมัน break console ก่อน มัน break console ชุดนี้มันน่าสนใจมาก อย่างที่บอกว่า MACD ตัดขึ้นแล้วก็อยู่เหนือศูนย์นะครับ แล้วก็พอมา test high ก็สามารถ break high ได้ เวลาย่อก็สามารถยก low ได้ รอบนี้พอ break high ขึ้นไปแล้ว ซึ่งเป็นการ break all time high ด้วย มันย่อลงมา
ค่ะ
throw back ตามทางเทคนิคปกติ มันก็ไม่ทำ low ใหม่ แล้วมันก็กลับขึ้นไปได้อีก อันนี้ผมจะบอกว่าหุ้นตัวนี้เป็นขาขึ้นเต็มตัวครับ แล้วถ้าเราดู RSI ใน
อืม
time frame day เนี่ย เราจะรู้ว่า RSI เนี่ย มันกำลังวิ่งสู่โซน overbought อีกรอบ ซึ่ง
ค่ะ
RSI เวลามันวิ่งเข้าสู่โซน overbought อีกรอบเนี่ย มันไม่ได้แปลว่ามันจะลงนะ มันกำลังบอกว่ามันกำลังจะขึ้นแรงมาก นะครับ ใช้ดูแรง ดูโมเมนตัม คราวนี้พอสมมุติว่าผมวิเคราะห์หุ้นตัวนี้ ผมก็ต้องดูว่าผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งคือใคร นะครับ
ค่ะดูประกอบใช่ไหมคะ
ดูประกอบก็อันนี้ก็พูดชื่อได้เพราะว่ายังไงทุกท่านก็น่าจะทราบแล้วก็คือคุณสารัตน์รัตนาวดีนะครับ ซึ่ง ถ้าพูดตามตรงคือผมคิดว่าหุ้นใหญ่ระดับนี้ คือผมไม่ได้ห่วงเรื่องของธรรมาภิบาลเลย ผมว่าหุ้นใหญ่ระดับนี้มีการตรวจสอบจากหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็ชื่อเสียงคุณสารัตน์ก็ดี ก็ไม่ได้มีข้อบกพร่องตรงไหนอะไร ผมก็คิดว่า ในส่วนของ ผู้ถือหุ้นก็เช็คแล้วก็ผ่าน กราฟผ่านโอเค เมื่อกี้ผมดู fundamental อ่ะผมติดอย่างเดียว ผมว่าหุ้นตัวเนี้ยมันมี DE ratio ที่สูงไปนิดนึง
อืมก็คือเรื่องของอัตราหนี้สินต่อทุนใช่ไหมคะ
ใช่สูงไปนิดนึงนะครับ
อืม
คราวนี้พอมาดูเรื่องข้อ 4 เรื่องของ Story เนี่ย
ค่ะ
ผมว่าน่าสนใจมากนะครับ เรื่องของ Story เนี่ยก็คือเรารู้กันอยู่แล้วว่า Gulf Take over InTouch ซึ่ง InTouch เป็นเจ้าของเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Advance ถูกไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นต่อไปเนี่ยกำไรของ InTouch ในมุมที่ถ้า Gulf เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ InTouch เนี่ยแล้วก็มี under common control คือมีอำนาจในการบริหาร InTouch เนี่ย ในมุมของกราฟที่มันจะกลับมา consolidation กับงบ Gulf เนี่ยมันมีสูง นะครับ การรับรู้กำไรของ Gulf เนี่ยมันจะอยู่เบสประมาณ 4,000 ล้านต่อปี แต่พอผมเปิดงบ InTouch นะครับ
พบว่า
มากกว่า Gulf ซะอีก
อืม
Gulf เนี่ยกำไร 4,000 แต่ InTouch เนี่ยกำไรปีละประมาณ 11,000 ล้านนะครับ
ค่ะ
โอเค ในมุมของการแบ่งกำไรตามวิธีส่วนได้เสียในการถือหุ้นเนี่ย Gulf เขาก็จะไม่ได้ สามารถบันทึกกำไร 11,000 ล้านลงไปในงบได้เต็มๆนะครับ แต่ถ้าเกิดในงบ
ค่ะ
consolidate เนี่ยถ้า Gulf มี under common control เนี่ยผมก็รู้ว่าตัวเลขตัวนี้มันจะถูกย้อนกลับไปบันทึกกำไรใน Gulf เช่นกัน เพราะฉะนั้น ผมบอกได้เลยว่ายังไงอ่ะงบ Gulf วันนี้ที่เราเห็นกันอยู่ 4,000 ล้านเนี่ย ตัวเลขมันจะไม่อยู่ตรงนี้แน่ๆ อันนี้ผมไม่ได้เชียร์หุ้นนะแต่ผมสอนว่าเวลาวิเคราะห์ผมจะวิเคราะห์ว่าอย่างน้อยผมมั่นใจว่าหุ้นตัวเนี้ยงบมันจะโตจากการเอา
ค่ะ
กำไรของ InTouch เข้ามา consolidate และ InTouch ก็ยังเป็นเจ้าของไทยคม InTouch เป็นเจ้าของ Advance นะครับ ก็เท่ากับว่ากราฟเนี่ยเดิมที่อยู่ในอุตสาหกรรมพลังงานนะครับ มาอยู่ในอุตสาหกรรมสื่อสาร ซึ่ง ดันเป็นอุตสาหกรรมสื่อสารที่เป็นรายใหญ่ที่สุดของประเทศผมเลยมองว่า story ตรงนี้ ค่อนข้างน่าสนใจครับ คราวนี้พอมาดูนิสัยหุ้นนะครับแบบที่5ผมมองว่าหุ้
ค่ะ
น กราฟเนี่ยเป็นหุ้นที่ผมใช้คำว่าเจ้ามือไม่โหดแล้วกันผมก็ไม่รู้จะใช้ภาษาชาวบ้านยังไงเนาะ ก็คือ
ค่ะ
เวลาเล่นเนี่ยเขาก็จะเล่นเป็นกรอบที่ค่อนข้างชัดเจนอย่างช่วงเนี้ยซื้อแนวรับขายแนวต้านซื้อแนวรับขายแนวต้านเบรกขึ้นมาชนแนวต้านพอผ่านไปแนวต้านใหม่นะครับดังนั้นเราจะเห็นว่า volatility หรือว่าการเคลื่อนที่ราคาของกราฟเนี่ยเขาไม่ใช่หุ้นซิ่งที่แบบวันนึงลากไป ceiling อีกวันนึงตบกลับมา 20% เนี่ยมันทำให้เวลาผมถือเนี่ยผมรู้สึกผมสบายใจในการถือมากกว่าเพราะว่าพอร์ตมันจะไม่เหวี่ยงครับอันนี้คือนิสัยหุ้นแบบคร่าวๆนะครับเราก็อาจจะไปศึกษานิสัยหุ้นจากการดู time frame month time frame week time frame day แล้วก็ time frame รายนาทีได้ครับ
ก็คือดูย้อนหลังไปในอดีตว่าเขามีสไตล์การเล่นแบบไหน
และในส่วนของ volume ใช่ใช่ก็คือตัวนี้ไม่โหดมันถือ run trend ได้นะครับแล้วก็ผมไปดู
ค่ะ
bid offer นะครับถ้าดูนิสัยหุ้นผมก็ดู bid offer พบว่าตัวกราฟเนี่ย bid offer หลักล้าน นะครับ
อืม
ซึ่งผมไม่เจอ slippage slippage หมายถึงว่าสมมุติว่าผมไปซื้อหุ้นตัวหนึ่งราคา1บาทแต่มันมี bid offer แค่ 200,000 สมมุติผมซื้อไป1ล้านหุ้นกว่าผมจะออกเนี่ยผมต้องใช้5ช่องผมถึงจะออกได้พวกนี้ผมจะซื้อเยอะไม่ได้ครับเพราะบางทีผมโดนขังนะครับแต่อย่างกราฟเนี่ยสมมุติว่าผมซื้อไป1ล้านหุ้นเนี่ยผมสามารถออกได้ภายในช่องเดียวด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเรื่อง
ค่ะ
slippage มันจะไม่เกิดครับผมชอบหุ้นตัวที่ผมสามารถออกได้ทันทีภายในช่องหรือ2ช่องเท่านั้น
ค่ะ
และผมก็ซื้อได้เยอะๆเพราะว่าสมมุติว่าผมซื้อหุ้นน้อยๆ เวลากำไรต่อให้กำไร 30% ต่อให้หุ้นติด ceiling มันก็ได้นิดเดียวแต่ถ้าเกิดหุ้นที่ผมซื้อได้เยอะต่อให้กำไรไม่ต้องเยอะมากแต่ผมก็ได้เยอะอยู่ดี ครับ
อืม
โอเคคราวนี้เรามาดูสภาพตลาดตอนนี้นะครับ
ส่วน สภาพตลาดเรื่องของบริบทโดยรวมใช่ไหมคะที่บอก
ครับ
นะคะขาขึ้นขาลงมีองค์ประกอบต่างๆที่มีส่วนในการตัดสินใจในการซื้อหรือถือหรือขายหุ้นตัวนี้ไหมคะหรือว่าตัวอื่นๆที่เรามีการวิเคราะห์ออกมาในรูปแบบที่มีการกรองมาแล้ว6มิติที่ว่านี้นะคะ
สมมุติถ้าผมสนใจผมว่าทุกอย่าง5อย่างเนี่ยมันพร้อมหมดนะครับ ผมก็จะมาดูสภาวะตลาดถ้าตอนที่ตลาดเป็นขาลงแบบตอนโควิดเนี่ยเราไปยุ่งกับมันไม่ได้ถูกไหมครับ ตลาดเนี่ยตอนที่มันเป็นขาลงเนี่ยส่วนใหญ่หุ้นมันจะลงทุกตัวอย่างช่วงเนี้ยผมจะถือเงินสดครับ นี่ช่วงนี้มันยุ่งไม่ได้เลยเพราะถ้าไปยุ่งเนี่ยไม่ว่าจะถือหุ้นตัวไหนก็ขาดทุนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราวิเคราะห์ณปัจจุบันน่ะตลาดตอนนี้เป็นขาขึ้นนะตลาดไม่ได้เป็นขาลงนะเพียงแต่ว่าขาขึ้นเนี่ยมันก็ต้องมีย่อตัวบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็คิดว่าตลาดเนี่ยรอบนี้เป็นขาขึ้นไปแล้ว
อืม
break high ไปแล้วแต่ย่อลงมาหน่อยแต่การย่อลงมาเนี่ยมันยังไม่หลุดเส้น EMA 89 ซึ่งผมมองว่ามันมีการพักตัวในตลาดขาขึ้นเป็นเรื่องปกติสภาพตลาดก็โอเคครับ แล้วกลุ่มอุตสาหกรรมปีนี้ก็ อย่างปีที่แล้วเนี่ยเราเล่นกลุ่ม commodity ขึ้นมาเยอะนะกลุ่มเหล็กกลุ่มเรือกลุ่มยางนะครับปีนี้แล้วก็กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ที่เล่นเยอะปีนี้ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย หุ้นมันเริ่มเปลี่ยน sentiment แล้วมันเริ่มเปลี่ยนกลุ่ม ปีนี้เริ่มมาเล่นกลุ่มธนาคาร เราจะเห็นนะครับมาเล่นกลุ่มสื่อสารนะครับ แล้วก็ อย่างกัฟเนี่ยต้องเรียกว่าเดิมอยู่กลุ่มโรงไฟฟ้ากลุ่มโรงไฟฟ้าก็ถือว่ายังไม่ได้เล่นขึ้นไปไกลเนาะ ในขณะเดียวกันกัฟก็กลายเป็นบริษัทแม่ของหุ้นกลุ่มสื่อสารด้วย
ค่ะ
ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าด้วยบริบททั้งหมดเนี่ยมันทำให้ผมสามารถซื้อหุ้นตัวนี้ได้อย่างสบายใจ นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆครับ
ซึ่งมิติทั้ง6มิติที่ว่านี้เราสามารถนำไปประยุกต์ในการวิเคราะห์หุ้นแทบจะแต่ละอุตสาหกรรมในตลาดทุกตัวในตลาดบ้านเราได้เลยใช่ไหมคะ
ทุกตัว ใช่ครับแต่ผมจำเป็นต้องยกตัวอย่างกัฟเพราะกัฟเป็นหุ้นที่ตัวค่อนข้างใหญ่ ลำพังความคิดเห็นของผมเนี่ยคงไม่สามารถจะชี้นำตลาดอะไรได้แต่ถ้าเกิดผมไม่ยกตัวอย่างเลย ผมก็คิดว่ามันจะมองไม่เห็นภาพครับแต่ถ้าผมยกตัวอย่างตัวเล็กเกินไปผมมองว่าก็อันตรายครับ
ค่ะพี่ซันคะแล้วพอเรามีการคัดเลือกหุ้นมาดูทั้ง6มิติแล้วเนี่ยเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะทำการเข้าซื้อขายนะคะในจุดที่เราต้องการซื้อหรือขายหรือถอยอันนี้เนี่ยพี่ซันมีหลักอะไรในการประกอบในการพิจารณาต่างๆเพิ่มเติมไหมคะ
ผมขอแชร์กราฟกลับไปได้ไหมครับเพราะอาจจะต้องเป็นโซน นะครับ
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกครับว่าจริงๆจุดซื้อกราฟเนี่ยจุดแรกที่ควรจะซื้อเลย เดี๋ยวผมเอาเส้นออกนะจะได้ไม่สับสน ผมจะเอาเส้นทุกเส้นออกหมดเลย จุดแรกที่เป็นจุดที่ควรจะซื้อกราฟคือจุดที่สามารถ break consolidate ได้ก็คือราคา35บาทเพราะเดิมเนี่ยมันวิ่งอยู่ในกรอบแนวรับ 32.5 แนวต้าน 35 แล้วมันวิ่งอยู่ตรงเนี้ยมันวิ่งมาตั้งแต่เดือน 11 ปี 2020 นะครับวิ่งจนมาถึงเดือน 8 ปี 2021 นะครับมันใช้เวลาในการสะสมของเนี่ยประมาณ 10 เดือนนะครับ แต่อยู่ดีๆเนี่ยมันมีแท่งที่เบรกและถ้าเกิดดูแท่งที่เบรกเนี่ยผมคิดว่าจังหวะแท่งที่เบรกเราต้องเช็ค volume มี volume ไหมมี volume นะครับแท่งที่เบรก ดูโมเมนตัม RSI ขึ้นตามนะครับ MACD ยกตามไหมตัดเหนือศูนย์ไหม นะครับอันนี้คือดูโมเมนตัมเราจะเห็นว่าแท่งที่เบรกตรงนี้มันมีนัยยะมากๆนะครับเพราะว่าในขณะที่ MACD เนี่ยมันสามารถตัด Signal Line ได้และยืนเหนือศูนย์เนี่ยมี volume เข้ามาแล้วก็ RSI ยกตามนะครับเข้าสู่โซน Overbought ดังนั้น อันนี้ผมเอาไอ้พวกนี้ออกก่อนนะเพราะว่ามันลกกราฟผมจะจุดนี้คือจุดซื้อจุดแรกครับ จุดซื้อจุดที่2วันต่อมามันลงมันไปทดสอบเขาเรียกว่ามันเป็นการ throwback ทางเทคนิคการที่มันลงไปทดสอบหัวเนี่ย และอีกวันมันยก low และแท่งเขียวเนี่ยมันเป็นการ confirm ว่าหุ้นตัวเนี้ยมันจะไม่กลับไปเล่นโซน sideway อีกแล้วแต่หลายคนก็อาจจะไม่ทันใช่ไหมครับแต่จังหวะที่2 break high ชุดนี้ต้องกล้าซื้อครับจุดซื้อจุดที่2มาแล้วนะครับแล้วก็ทำท่าเหมือนเดิมคือลงไปไม่ทำ low นะครับสร้างแนวรับกรอบที่ชัดเจนเราจะซื้อตอนที่มันอยู่บนแนวรับก็ได้นะครับซึ่งผมก็ซื้อเนาะผมไม่ได้ทันจังหวะแรกเหมือนกันแต่สุดท้ายเบรกขึ้นไปต้องกล้าซื้อชุดที่3ครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะพอเราไปเปิดกราฟ time frame week หรือ time frame month เนี่ยเราจะพบว่าโซนที่เขาสู้กันเนี่ยมันเป็นโซนที่ยืนเหนือแนวต้านทั้งหมดมันเป็นแนวต้าน all time high แล้วครับ เนี่ย
อืม
เราจะรู้ว่าหุ้นตัวเนี้ยมันเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนมากๆนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นพอเรากลับไปดู time frame day เนี่ยทุกครั้งที่มันไม่ทำ low ใหม่เราสามารถซื้อได้ครับ เนี่ยเหมือนกันย่อลงมาสังเกตไหมครับว่ามันจะย่อแล้วมันไม่เคยทำ low ใหม่เลยมันจะย่อลงมาลึกสุดเนี่ยมันจะไม่ต่ำกว่าหัวเดิม
ค่ะ
แสดงว่าหุ้นตัวนี้เป็น uptrend ค่อนข้างชัดเจนจังหวะนี้ก็ซื้ออีกครับแล้วสุดท้ายมันก็เบรกขึ้นมาอีก
ค่ะ
นะครับ ก็หลักๆเนี่ยถ้าหุ้นตัวนี้ถามว่าเล่นด้วยวิธีไหนผมคงเล่นด้วยระบบที่เรียกว่า trend follow นะครับก็คือซื้อและถือ
ค่ะ
run trend นะครับกับเล่นอีกแบบหนึ่งก็คือเล่นแบบ swing trade แต่ผมคงไม่ได้เล่น day trade กับตัวกราฟครับเพราะผมคิดว่าบางวัน volatility ระหว่างวันมันน้อยเกินไปนะครับ แต่ถามว่าอย่างวันนี้ถ้าจะเล่นเล่นได้ไหมเล่นได้เพราะวันนี้มีทั้ง volatility และมีทั้ง volume นะครับแต่บางวันเนี่ยบางทีมันขยี้ขยี้อยู่กรอบเล็กๆอ่ะมันเล่น day trade ไม่ได้ไง จริงๆสุดท้ายผมก็จะออกแบบว่าหุ้นตัวนี้ผมสามารถเล่นได้ทั้ง trend follow มี story มาเราเลือกดีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
มั่นใจว่างบโตแน่ๆ swing trade เพราะเป็นขาขึ้นและมีแนวรับแนวต้านที่ชัดเจนแล้วก็ day trade ในวันที่มันเล่นก็ได้ก็สรุปคือเล่นได้ทุกแบบ
ค่ะแล้วจุดที่เราอาจจะต้องถอยหรือว่าถ้าเราวิเคราะห์ไปแล้วเนี่ยมันเกิดทำโลใหม่หรือเราจะต้องหนีอย่างเงี้ยค่ะพี่ซันมีเคล็ดลับยังไงในการ แนะนำให้นักลงทุนดูตรงจุดนี้บ้างคะ
ตอนนี้ผมมองว่าเวลากราฟมัน break all time high ไปแล้วครับมันเป็นขาขึ้นเต็มตัว ผมเลยใช้คำว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดเราซื้อในจุดที่ได้เปรียบอะ อย่าไปหวั่นไหวกับการแกว่งตัวระยะสั้นนะครับ
อืม
อันนี้ผมพูดในเคส GULF นะไม่ได้หมายถึงพวกหุ้นซิ่งตัวอื่นบางทีหุ้นซิ่งตัวอื่นเนี่ย มีกำไรต้องรีบขายเพราะถ้าเกิดไม่ขายเนี่ยกำไรอาจจะกลายเป็นขาดทุน แต่ด้วยลักษณะที่ผมบอกทั้งหมดจากตัวอย่างที่ผมแชร์ก็คือ
ค่ะ
GULF มันไม่ได้ใช่หุ้นที่วิ่งเร็วลงเร็วใช่ไหมครับ ดังนั้นถามว่าผมใช้เส้น EMA 5 ใน time frame day เนี่ยตราบใดที่มันยังยืนเหนือ EMA 5 ได้เนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยครับจริงๆไม่ต้อง EMA 5 หรอกผมว่ารอบนี้สามารถใช้ EMA 35 ในการรันเลย และถ้าเกิดมันจะหลุด EMA 35 เนี่ยเราอาจจะล็อกกำไรขึ้นมาบางส่วนหรือเราอาจจะล็อกกำไรตามเป้า Fibonacci นะครับ Fibonacci ก็จะมี Fibonacci ทั้งในส่วนระดับ week ถ้าเกิดผมดูจากรอบนี้นะครับผมอาจจะตี Fibonacci ชุดใหญ่ที่เป็น Fibonacci projection ของชุดนี้นะครับ ผมก็จะมองเป้าไกลละผมเห็นเป้าไกลละ แต่เป้าใกล้เนี่ยผมก็อาจจะใช้ Fibonacci ชุด extension ผมก็จะรู้ว่าแนวต้านต่อไปเนี่ยจะอยู่แถว45บาทนะครับแล้วก็แนวต้านต่อไปจะอยู่แถว56บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าตราบใดที่หุ้นยังสามารถเลี้ยงทรงสวยเนี่ยก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน จนกว่าจะหลุด EMA 35ครับ ค่อยรู้สึกว่าแรงมันอาจจะแผ่วลงไปแล้วครับ
ค่ะนี่ค่ะเป็นเคล็ดลับนะคะในการเลือกหุ้นทั้ง6มิติของพี่ซันนะคะสุดท้ายค่ะพี่ซันคะ อยากจะให้พี่ซันแนะนำในด้านของ mindset ให้กับนักลงทุนนิดนึงนะคะว่าจะอยู่รอดในตลาดหุ้นปัจจุบันนี้แล้วก็เทรดอย่างมีความสุขได้นะคะนักลงทุนจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ
หลักๆเราต้องรู้ตัวเองก่อนครับว่าเราเข้ามาตลาดหุ้นเนี่ยเราต้องการอะไรนะครับ หลายคนเข้ามาตลาดหุ้นผมมีลูกศิษย์เยอะมากเนาะเป็นหลายพันคน ผมถามเขาจะตอบว่าเขาอยากรวย ผมบอกว่าเฮ้ย คำตอบว่ารวยอ่ะผมว่าทุกคนมีอยู่ในหัวใจอยู่แล้วเพราะคงไม่มีใครที่เข้าตลาดหุ้นแล้วอยากจน แต่คำตอบคำว่ารวยคำเดียวเนี่ย มันไปคิดต่อไม่ได้ไงว่าเราจะวางแผนที่เราจะรวยเนี่ย เราจะรวยยังไงเพราะคำตอบมันเป็นคำตอบที่ ผมว่ามันห้วนไปนิดนึงคำว่ารวยแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนบอกผมมีเงิน1ล้านก็รวยละบางคนบอกผมต้องมี10บางคนบอกผมต้องมี100บางคนบอกมีพันล้านยังไม่รวยเลยเพราะฉะนั้นคือมันเป็นตัวเลขที่อยู่ในใจแต่ละคนซึ่งผมไม่ทราบจริงว่าระดับความรวยของแต่ละคนเป็นยังไงนะครับแต่หลักๆอ่ะถามว่าจุดประสงค์ในการเข้าตลาดมาจริงๆมันจะมี2เรื่อง
ค่ะ
อย่างแรกก็คือคุณต้องการหากระแสเงินสด การหากระแสเงินสดเนี่ยก็คืออย่างพวกผมมาเป็น FULLTIME TRADER ใช่ไหมครับไม่ได้ทำงานกินเงินเดือนหลักๆเราก็จะต้องเทรดมาเพื่อเอาเงินเนี่ยเข้ามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ผมก็ตั้งโจทย์แล้วว่าเฮ้ยเดือนนึงเนี่ย ผมมีรายจ่ายเท่าไหร่ และผมควรจะเทรดให้ได้เท่าไหร่เพื่อทำให้เราไม่ต้องเอาเงินเก่ามาใช้ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราสามารถหาเงินได้ตลอดเวลาจากตลาดเนี่ย เราจะรู้สึกสบายใจครับเพราะมันคืออาชีพอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ในวัตถุประสงค์อีกแบบหนึ่งเนี่ยผมก็แนะนำว่า <coughs> นอกจากการหากระแสเงินสดแล้ว เราก็ต้องมี การสร้างพอร์ตให้เติบโตนะครับเพราะสุดท้ายผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย ต้องการที่ทำให้พอร์ตตัวเองเติบโตทั้งนั้น ไอ้คำว่าเติบโตเนี่ยเราก็ต้องมาตั้งโจทย์ว่าภายใน1ปีเราอยากจะโตกี่เปอร์เซ็นต์หรือถ้าระยะกลางๆระยะสั้น1เดือนพอร์ตเราควรจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ ภายใน3ปี milestone ของเราเป็นยังไงภายใน5ปีเราต้องการให้พอร์ตเราเติบโตเป็นยังไงคราวนี้พอเราได้ เป้าหมายแล้ว เรามีวัตถุประสงค์แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเราจะเขียนแผนการ ที่เราจะไปให้ถึงเป้าหมายของเราให้ได้ครับ เป้าหมายชัดแผนการชัดลงมือปฏิบัติ ถ้าผิดพลาดจดบันทึกแก้ไขปรับปรุงประเมินผลทำซ้ำและทำไปเรื่อยๆครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราอยู่ในเส้นทางที่เราไม่ ท้อถอยไปซะก่อน สุดท้ายพอร์ตโตทุกคนครับ
ค่ะนี่แหละค่ะเคล็ดลับของเราในนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณซันกระทรวงมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องหมวยครับ